สวัสดีครับผม สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะครับผมขอต้อนรับพี่ๆทุกท่านเข้าสู่ช่องนะครับผมเอามาแล้วมาแล้ว เสียงเจ้ามาแล้วเด้อพี่ๆเด้อมาแล้วนะครับผมมาพอกันอีกคือเก่าเหมือนเดิมนะครับสำหรับ ในคลิปนี้น้องก็จะมีแนวทางเอามาฝากพี่ๆเอาไปไว้พิจารณาเอาไปไว้เป็นแนวทางข้อมูลเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงกันอีกคือเก่าเหมือนเดิมนะครับสำหรับในคลิปนี้เด้อพี่ๆเด้อน้องก็จะมานำเสนอนะครับผมของเลข ตารางมงคลเนาะพี่ๆเนาะสำหรับในงวดวันที่ 1 ตุลาคม 2566เด้อพี่ๆเด้อเอาแต่ว่าก่อนที่จะไปรับชมของงวดวันที่ 1 ตุลานะครับผมให้พี่ๆมาเบิ่งสถิติของงวดที่ผ่านมากันก่อนเนาะพี่ๆเนาะมีบางท่านมีบางพี่ๆบางท่านอาจจะยังบ่รู้จักอาจจะยังบ่เห็นนะพี่ๆเนาะสำหรับแนวทางชุดนี้เอานี่นะครับผมนี่เห็นบ่ครับผมของงวด 1 กันยาที่ผ่านโอ้ของงวดวันที่ 16 กันยาที่ผ่านมาเด้อพี่ๆเด้อเนาะเลขออกกับ 81246เนาะพี่ๆเนาะเห็นบ่ครับผมเลขตารางมงคลนะครับผมก็มี 8 มี 2 มี 9 มี 6 มี 1 เห็นบ่ครับผมนี่ 1 6 9 2 8 เนาะก็เข้าตรง 8 2 1 เห็นบ่ครับผม 1 2 8 นะครับผมเนาะ นะครับผม 8 2 1 นะครับผมเข้า 3 ตัวเลยครับงวดนี้นะครับผมเนาะแล้วก็งวดก่อนหน้านั้นงวดวันที่ 1 กันยาก็เข้าเด้อครับเด้อนี่เห็นบ่0 7 3 6 18 เห็นบ่ครับผมนี่ เข้านะครับผมเนาะเข้าคือกันนะครับผมนี่เข้าสองตัวเด้องวดนี้เด้อแล้วก็งวดก่อนหน้านั้นงวด 16 สิงหาก็เข้าอีกเห็นบ่ครับผมนี่ 16 สิงหากับเขาเด้อ3ตัวนะครับผมมาอีกแล้วเนาะพี่พี่เนาะเขาเริ่มเขาอีกแล้วนะครับผมหลังจากที่พลาดไป2งวดเนาะพี่พี่เนาะ สถิติ ปีนี้นะครับผมก็เพิ่งรุดอยู่2งวด3งวดนะครับผมเพิ่งรุดอยู่3งวดเด้อปีนี้เด้อเห็นบ่ครับผมนี่เข้าอีกแล้วนะครับผมงวดนี้ก็เข้า16 สิงหาก็เข้า3ตัวส่วนมากก็3ตัว2ตัวนะครับผมเนาะ สถิติดีนะครับผมนี่หลังจากที่รุดไป3งวดไอ้2งวดติด2งวดเนาะพี่ๆเนาะ2งวดปีนี้นี่สุดยอดอยู่นะครับผมเอานะครับผมสำหรับในงวดนี้เด้อพี่ๆเด้อมาแล้วนะครับผมเนาะเอามาแล้วนะครับผมของงวดวันที่ 1 ตุลาคม 2566เด้อพี่ๆเด้อเอาตามนี้นะครับพี่ๆครับผม นี่มาแล้วนะครับนี่เอาเบิ่งเอานะครับพี่ๆครับผม 1 ตุลาคม 2566 เลขตารางมงคลเนาะพี่ๆเนาะ เอานี่ครับผมนี่เห็นเป็นตัวใดครับผมเห็นเป็นคือผมบอลนี่ผมเห็นเด้อ5 8นี่ครับผมตัวนี้เป็น1แล้วพี่ๆเด้อเป็น1นี่ลงมานี่เด้อแล้วก็ตรงนี้จะเป็น7นะครับผม7ลงมาเนี่ยตัวนี้ก็เป็น0เด้อพี่ๆเด้อบ่แม่น6นะครับผมเนาะนี่ถ้าเป็น6มันจะเป็นงอๆมาจะสีหางมันพี่ๆครับผมเนาะเห็นบ่ นี่หางมันจะงอมาจะสีจักหน่อยเด้อพี่ๆเด้อเห็นบ่ครับผมเอาลองเปรียบเทียบใส่กันเด้อพี่ๆเด้อนี่5 8ตัวนี้1แน่นอนนะครับผมเนาะนี่เลข1เบิ่งเอาเด้อเห็นบ่นี่มันคือกันหัวมันจะมาหน่อยๆคือกันนะครับผม เป็น2บ่แม่น2นะครับผมนี่2มันจะเป็นแบบนี้ เด้อนี่2จะเป็นแบบนี้เด้อพี่ๆเด้อเบิ่งเอานี่2นี่มันจะบ่มีหัวกลมๆนะครับผมมันจะเป็นนี่ เด้อพี่ๆเอาเบิ่งเอานะครับผมนี่เห็นบ่ครับผม8นะครับผม58170สวยนะครับผมเอาตามนี้เด้อพี่ๆเด้อน้องมาลงให้พี่ๆไว้เพียงเป็นเพียงแค่แนวทางกันเท่านั้นนะครับผมเนาะกายพี่ๆใช้วิจารณญาณในการรับชมเด้อพี่ๆเด้อทุกแนวทางทุกตัวเลขกะมันมีเขามีหลุดคือว่านะเนาะพี่ๆเนาะตามดวงคือเก่าเด้อพี่ๆเด้อเอาตามนี้นะครับผมเนาะให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับผมให้ใช้สติในการตัดสินใจนะครับผมเอาเบิ่งเอานะครับผมงวดนี้มันจะมาบ่มาอีกเนาะพี่ๆเนาะเบิ่งเอาเด้อมักตัวใดมักชุดใดลองไปจับวินจับคู่กันได้เอาได้เนาะพี่ๆเนาะลองไปจับคู่กันเอาเองเด้อพี่ๆเด้อเอาตามนี้นะครับผมน้องมาลงให้แล้วเด้อพี่ๆเด้อสำหรับท่านใดที่อยากได้นะครับผมเอา ตามนี้นะครับผมสำหรับใน คลิปนี้เด้อพี่ๆเด้อน้องก็ต้องกราบขอบพระคุณพี่ๆทุกท่านนะครับผม ที่เขามาติดตามรับชมที่เป็นกำลังใจให้น้องมาโดยตลอดเนาะพี่ๆเนาะทุกคอมเมนต์ทุกการติดตามทุกการกดไลค์ทุกการกดแชร์เด้อพี่ๆเด้อขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับผมทุกคอมเมนต์นะครับผมเนาะเอา ดีบ่ดีจังไดผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษขออภัยไว้เด้อพี่ๆเด้อบางครั้งก็เว้าอาจจะยังบ่คล่องเว้าบ่ม่วนเว้าบ่คล่อง ปานใดเนาะพี่ๆเนาะก็ขอโทษขออภัยนะครับเนาะเว้าไปตามภาษาเฮานี่ล่ะเนาะพี่ๆเนาะเว้าบ่เก่งครับผมเอาตามนี้เด้อพี่ๆเด้อก็ขอให้พี่ๆทุกท่านนะครับผมในงวดนี้ก็ขอให้โชคดีคือเก่าเด้อพี่ๆเด้อเอาให้โชคให้มานกันนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็คงจะมีเพียงเท่านี้ครับผมไว้เจอกันคลิปต่อไปนะครับผมเอาถ้ามักถ้าถูกใจก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้น้องน้ำเด้อครับเด้อเอา ขอบคุณครับสวัสดีครับผมอยู่ดีมีแห้งนะพี่ๆเด้อขอบคุณครับผม